สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดเรื่องยุให้รำตำให้รั่ว ในยุคปัจจุบันนี้นะครับจะมีพวกคอมเมนต์ในสื่อต่างๆ สื่อบางสื่อนะครับดูเหมือน จะไม่ได้มีเรื่อง ที่ควรจะ เป็นข่าวอะไรเลยแต่ก็มีเรื่องจนได้ ก็ต้องยอมรับว่านะครับปัจจุบันเป็นยุคของ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ หรือว่าความรู้บนฐานเทคโนโลยี เพราะฉะนั้น เทคโนโลยีนี้จะนำข่าวสารมาสู่เรา แต่เราก็ต้องพิจารณา ด้วยสติปัญญาของเรา ข่าวบางข่าวนะฮะ ชักให้รักชัก ให้ชัง ชักให้ชอบ แล้วก็ชักชวนให้หลง มีข่าวที่ปัจจุบันนะฮะผมได้ตั้งชื่อว่ายุให้รำตำให้รั่ว เรื่องหนึ่งจักรวาล พอดีก็มาดูข่าวนะฮะ ได้คติหลายๆอย่าง ความจริงแล้ว ข่าวนี้นะแทบจะไม่มีเรื่องเสียหายอะไร เป็น แม่ถ่ายรูป สาม พ่อของเด็กอ่ะ ก็คือถ่ายกันในครอบครัวนะครับ ถ่ายกันในครอบครัวแล้วก็บันทึกเป็นภาพน่ารัก แต่ด้วยเหตุอะไรนะฮะทำให้คนมาคิดว่าเป็นภาพอนาจารแล้วก็ถล่มด่า คนหนึ่งจักรวาล หลายคน บางคนไม่ได้ ดูภาพนั้นน่ะด่าไปก่อน ก็ทำให้ได้คติหลายๆอย่าง ต้องกล่าวก่อนเลยนะครับว่าผมพูดนะติเพื่อก่อยอเพื่อสร้าง บางคนอาจจะคอมเมนต์ตำหนิติเตียน ว่าเป็นอย่างนั้นทำไม่ดีไอ้น่ะอย่างที่อ่านนะฮะข้อความมีหลายอย่าง บางคนบอกหยุดทำข่าวนี้เถอะค่ะ ทำยังกะไม่เคยจับของลูกตัวเองพวกปัญญาอ่อนหรือคิดว่าไม่ใช่ลูกจริงเขาถึงกล้าทำขนาดนี้เวรจริงๆอ่านนะ หลายๆอย่าง ทำให้ผมคิดได้หลายๆอย่างเหมือนกัน อ่ะพูดในคนที่คนไม่เห็นด้วย หรือว่าเขาอาจจะคิด โอ้คนนี้คนหนึ่งจักรวาลนี่ดูจะ เป็นโรคจิตหรือว่าโรคอะไรไม่ถึงทำอย่างนี้อ่ะ คนที่เขาเห็นด้วยก็เป็นภาพปกติไม่ได้อะไรมาก แต่คนที่ไม่เห็นด้วยว่าจริงๆแล้วนะทำทีบางคนอาจจะเหมือนเป็นคนดีอ่ะ โอ้ต้องมีภาพดีๆจะเหมือนกับเป็นพระห้ามถูกตัวผู้หญิง นะ ก็คิดไปว่าเขาควรจะเป็นอย่างที่เราคิดต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความจริงอาจจะมาจากความอิจฉา คนที่เห็นด้วยอาจจะอิจฉาอะไรเพราะคุณหนึ่งจักรวาลเนี่ยนะครับ เป็นคนเก่งคนหนึ่ง อ่าเป็นนักแสดงความคิดเห็นหรือแบบเป็น commentator ในหลายรายการนะท่านไปดูฮะเขาเก่งเปียโนเขาเก่ง นะแล้วเขาก็มีภรรยาที่น่ารักครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกสาวที่น่ารัก พวกที่คอมเมนต์ด่าเขาเห็นก็จังหวะกระสือมาอย่างเงี้ยก็เลยด่าเขาด้วยความอิจฉาว่ะ เขามีความสามารถมีคนความโด่งดังมีภรรยาสวยงามมีลูกน่ารักครอบครัวอบอุ่น ก็เลยเอาจังหวะเนี้ย คอมเมนต์ด่าเขา อันนี้จำพวกหนึ่งนะคนที่ไม่เห็นด้วย อีกคนนึงว่า พูดเป็นกลางๆเออควรจะอย่างอย่างนี้ควรพ่อนะเป็นเพศชายควรจะปฏิบัติต่อลูกสาวไม่จะอายุขนาดไหนก็ควรปฏิบัติอันนี้บางคนอาจจะหวังดีกับพูดอ่ะอันนี้ก็น่าฟัง อ่าให้เป็นวิธีสอนลูกอ่ะเขาก็จะต้องระวังละต่อไปยังไงอย่างเงี้ยโดยเฉพาะโซเชียลภาพออกมาอย่างนี้ทั้งๆในส่วนตัวของผมนะฮะคิดว่าเป็นความรักระหว่างพ่อกับลูก แม่เขาก็อยู่ตรงนั้นเขาก็ถ่ายกันสนุกสนาน แต่ บอกแล้วไงครับสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนหนึ่งตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวพรายเรื่องเรื่องเดียวกัน ภาพภาพเดียวกัน คน มันคิดในสองมุมนะคนจิตดีสมมุติคนที่เขามีทัศนะดีนะฮะ มีทิฏฐิดีอ่ะสมาธิฏฐิเขาก็สามารถคิดเผื่อเออมันเป็นภาพพจน์ไม่ดีนะ อ่าคิดเผื่อแต่คนที่คิดไปในแนวนั้นว่ามันไม่ดี มันเกิดจากความอิจฉาเขาด้วยก็มี นะ อาจยกให้คนที่ว่าเออควรจะอย่างนี้เนี่ย แต่ก็ต้องพูดแล้วก็จบติเพื่อก่อยอเพื่อสร้าง แต่บางคนไปคอมเมนต์ด่าเขาอย่างนั้นเป็นคนดังไม่ระวังเลยเป็นลูกแท้ๆไม่ต่างๆนั่นๆต่างๆ อันนี้ อาจจะเป็นความอิจฉาก็จะหาจังหวะที่ว่าเขาล้มแล้วก็เหยียบแต่ความจริงเขาไม่ได้ล้มนะฮะ บอกว่ายุคสื่อเนี่ยต้องระวังนิสัมมะคหานังเสยโยใคร่ครวญกันแล้วจึงเชื่อดีกว่า เพราะฉะนั้นผมจึงตั้งหัวข้อว่ายุให้รำตำให้รั่ว บางคนนะฮะดีเวลาดีก็อิจฉาเวลาไม่ดีก็เหยียบย่ำอย่างที่บอกว่าเวลาจนก็ดูถูกเวลารวยก็อิจฉา แต่ว่า เขาอิจฉาดีกว่าเขาสงสาร สมาทานไว้เป็นธรรมประจำจิตเมื่อเขาสงสารเมื่อเราดิ้นลงสิ้นคิด นึกปลงจิตเวทนาชะตาเรา คราวเราดีมีชัยได้ลาภยศได้ลาภยศนะคราวเราดีมีชัยได้ลาภยศ เกียรติปรากฏวาสนาเกินกว่าเขาเขาจะคิดอิจฉาชะตาเราลักจะเอาตาม ไหน ลักจะเอาทางไหนตามใจนา นะถ้าอยากให้เขาอิจฉา จงอย่าค้านนะ ถ้าอยากให้เขาสงสารหมั่นค้านเข้านะ ถ้าอยากเขาอิจฉาก็จงอย่าค้านสมาทาน นะความขยันหมั่นเพียรนะเป็นของอุทานธรรมที่ผมก็ท่องมาไม่ไม่จบ แต่เพราะนั้นเขาอิจฉาดีกว่าเขาสงสาร เพราะฉะนั้นการยุให้ตามตำให้รั่วในสถานปัจจุบันบางคนเป็นนัก commentator อ่าเขาเรียกภาษาทันสมัยว่านักเลงคีย์บอร์ด คอมเมนต์ด่าเขาก็มีอ่ะ นินทาก็มี อ่าเป็นนักด่านักด่าประจำคีย์บอร์ดนักด่าประจำ YouTube อ่ะ นักด่าประจำโซเชียลอ่ะคอมเมนต์ว่าก็แล้วใครไม่ดีก็เหยียบดำด่า แต่ตติเพื่อก่อยอเพื่อสร้างอันนี้จะรู้ได้ยังไงครับบางทีคำพูดเนี่ยรู้ไม่ได้ รู้ที่ใจของตัวเองว่าคุณคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยต่างๆคุณอิจฉาเขาไหม คุณสามารถกำจัด อะไรในใจได้ไหม ความเกลียดความโกรธความโมโห ในใจได้ไหมแล้วคอมเมนต์อ่ะผมตรงๆแล้วบางทีมันชักให้รักชักให้ หลง ชักให้ชังให้เกลียดได้เหมือนกัน เรื่องราวต่างๆอย่างปัจจุบันนะครับ มีข่าวที่อ่าบางคนก็บอกปัจจุบันข่าวเรื่อง พ่อเลี้ยงทำลายลูกเลี้ยงฆ่าลูกเลี้ยงก็มีทรมานเตะตีตายถึงตายก็มี อ่าพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงที่เป็นลูกผู้หญิงอะไรก็มี อ่ะ เขาอาจจะระวังให้ระวังตรงนี้ ก็ติพองามติเพื่อก่อยอประสร้างแต่ถ้าไปด่าก็กลายเป็นว่าเป็นกระแสดังเอาง่ายๆทุกวันนี้นะใครทำอะไรก็ดังอย่าง เสียชัดนะ อ่ะร่ำรวยเพราะหน่อกล้วยแต่เกือบมาซวยเพราะหน่อ ที เอ ดี อ่ะ ยังมีอีกหลายๆก็เป็นสื่อสังคมมาแม้กระทั่งเรื่อง ในวงการพระศาสนานะฮะ ถ้าไปอ่านดูข่าวประเภทนี้บ่อยๆไปเป็นได้บ่อยมันก็จะขึ้นมาอย่างนั้นเขาเรียกว่า เอ ไอ นะ ปัญญาประดิษฐ์มันจะเสาะหามาให้เราเช่นเราจะไปดูเรื่องพศไหมพศเป็นไงเราไปดูอ่ะก็จะมาไปดูเรื่อง ประยุทธ์นะฮะประยุทธ์ก็จะมา ไปดูเรื่อง ข่าวอะไรเราค้นไปมันก็จะมาอย่างนั้นอย่างนั้นแม้เราเราสั่งซื้ออะไรเหมือนกันมันก็จะมาเราสนใจเรื่องไหนก็จะมา สื่อมายังง่ายยุคสื่อ แต่ในยุคสื่อนี้ท้าทายสติปัญญาของคนนะครับ โชดฉลาดเพราะคำขานควรทราบนะ เพราะฉะนั้น ต้องมาพูดกันเรื่องนี้นะติเพื่อก่อยอเพื่อสร้าง หรือว่า บางทีก็พูดไปทางธรรมะมั่งก็เพื่อขัดเกลาใจของเราพูดแต่อาจจะเป็นทำนองว่าพูดวินัยขัดใจพระพูดธรรมะขัดใจโยม แต่เพียงนั้น เราก็มาพูดกัน อาศัยสื่อ ในการทำให้คติแก่กันนะครับ ก็คงจะต้องยุติไว้แค่นี้ก่อนกับเรื่อง ยุให้รำตำให้รั่ว โดยยกเอาเรื่องของหนึ่งจักรวาลมาความจริงยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะประเภทที่ว่านักเลงคีย์บอร์ด ด่าก็ด่าไป อาที่ผมพูดอย่างนี้ผมก็มีบ้างนะครับมีบ้างแต่ว่าพยายามเตือนใจตัวเองว่า ให้เป็นปัญญาบารมี ให้ได้คติ อาจจะมีคำเหน็บแนมแต่ให้ได้คติ แต่ที่นั้นก็ต้องพูดกันแม้กระทั่งพูดเรื่องนี้มาต้องเอายกมาพูดว่าคนอาจจะคอมเมนต์ด้วยความอิจฉาเขาเห็นเขาดีเขาดังเขามีครอบครัวที่อบอุ่นที่ดีอิจฉาก็เลยด่าเข้าไปประเภทนี้ อ่ะ แต่พูดในทางดีก็อาจจะหวังดีอ่ะ กลัวสังคมจะอย่างนั้นแต่ก็เอาแค่พองามไม่ต้องไปด่ากดเขาให้ต่ำไปขนาดนั้นหรอกเขาไม่ต่ำหรอกครับ เขามีความสามารถครอบครัวก็อบอุ่นอยู่แล้วก็ไปด่าเขาให้ต่ำให้กดให้ต่ำ วันละฮะโฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบจะรู้ว่าคนนี้ โง่หรือฉลาดดูคำพูด ดูถ้อยคำก็รู้ ธรรมะสวัสดีครับ